คุณแตนมานั่ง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 
เข่าไหมน้องออส
เอา ก็เข้าซื้อนี่
อุ้ยกางเกงมันครับ นี่เนาะ โอ้ยน้องออสก็ไม่ช่วยถือเลยเนาะโอ้ย
เอา เอานั่งนั่ง
อือ
นั่งดีๆมันพิงมันพิงบ่ได้
เอาเอา โอ้ย ก็คือไม่บอก
เอาเขาเลื่อนไปเลื่อนมาได้คุณตีเจ้า
โอ้ย จะพามาอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกน้องออสนั่นน่ะ
ร้านดูๆก็บ่เคยเข้าเนาะเจ้านี่เนาะ
ร้านหรู ไม่เคยน้องออสไม่พามาเนาะ
โอ้
ทีหลังก็บอกเบาเบา
ยเนาะ มึง ดีนะคนอันนี้โอ้ ไปใส่ว่าใส่อายตลอดบันนอกค่ะ
เบาเบา น้องออสนั่นแหละพูดอะไรก็บ้านนอกบ้านนอกก็ไม่บอกเนาะแทนที่คุณเต้นต้องระวังนะถ้าอยากนั่งพิงมานั่งตรงนี้ก็ไม่บอกพี่ก็ดีถอดไม่หงายเงือบ
เอามานั่งตรงนี้ก็ได้นี่นะมานั่งตรงนี้
ไม่
โอ้
ทีหลังก็บอก
เอ็นหน่อยหนึ่งได้
เห็นแบบนี้ได้ใช่ไหม
เออ
อืมสบายเลยน้องออส
ต้องเอ็นถ้าเอ็นหลายๆก็ได้มันอันนี้
โอ้
เออ
น้องออสก็ไม่พามาเนาะอุ้ยดูทำดู
มาเรียขอบคุณครับคุณแต่จะไปนั่งนู่นไป
ทำไม
โอ้เดี๋ยวผมมานั่งนี่ก็หงายหลังเงือกงาบไปอีก
อ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวกันเงือกงะนี่
โอ้ยก็สร้างบ้าไปเนาะโอ้ตรงนี้มันพิงสบายเนาะน้องออส
เอา เนี่ยนั่งกันไป โอ้ยหนอแล้วก็เป็นแบบมันนั่นอีกเบิ้งเดือเทศให้ดอก เอา ไปใส่ว่าใส่อยากอายอยากอาย
ขอบใจนะน้องออส อืม
เขย่าก่อนก็ได้ดอกมันอันนี้เข้ากัน เวลากินเขย่าก่อนอืม
เป็นไร
คนแนมจะเว้น
แนมอะไร ค่ะ เขายิ้มหาเต็มแต่ก็จะแนมอะไร
เจ้าเขย่า
ก็น้องออสบอกให้พี่เต้นเขย่าพี่เต้นก็เขย่า ก็เขย่าแบบเรียบร้อย
เศร้าเศร้าเศร้า